มาอีกครอบครัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
หวานจริงๆครอบครัวนี้นะคะสำหรับกุ๊บกิ๊บแล้วก็เป่าเปาค่ะก็
ใช่ก่อนหน้านี้หลายคนเป็นห่วงเนาะว่ากุ๊บกิ๊บเนี่ยอุ้มลูกไม่ได้ด้วยความว่านางเพิ่งไปผ่าหน้าอกมานะคะคือไม่ได้ไปยัดหน้าอกเปลี่ยนไซส์นะคุณ
โอ้ ค่ะ ผ่าตัดเนื้องอกมา คือแบบจับที่หน้าอกแล้วมันมีเนื้อ
ผ่าตัดก้อนเนื้ออะไรว่างั้นไปนะคะนี่แหละค่ะออกมาว่ากุ๊บกิ๊บต้องงดอุ้มลูกพักหนึ่งเนื่องจากว่าต้องเข้าผ่าตัดเนื้องอกที่หน้าอกแฟนๆก็เป็นห่วงแหละว่าเป่าเปาจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็กุ๊บกิ๊บจะเป็นยังไงบ้างล่าสุดค่ะมาออกงานแพ็คคู่เลยแล้วกันนะคะออกงานอีเวนต์
ค่ะ ค่ะ น่ารักเมื่อวานเนี่ย
พร้อมกับอัปเดตอาการป่วยรวมไปถึงเล่าสาเหตุที่เกิดเป็นก้อนเนื้อด้วยแล้วก็แย้มไปถึงว่า
จมูก
plan มีทายาทคนที่ 2เป่าเปากำลังจะเป็นพี่สาวแล้วนะคะจริงหรือเปล่าไปฟังค่ะ
อุ้ยเป่า อุ้ย เป่าน่าเอ็นดูเนาะ
ต้นปีหน้าค่ะก็จะเริ่มปล่อยละสามีจะได้กลับมาประมาณมกราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มปล่อยละน่าจะได้อยู่แน่ๆจนถึงช่วงประมาณตรุษจีนนะคะอะไรเงี้ย
ถึงขั้นต้องส่งวันไข่ตกไปให้บี้ดู
ไม่ต้องสามียังเด็ก เรากินเด็กเราต้องมั่นใจในตัวเด็กเรากำลังคิดว่า plan จะไปเที่ยวกัน2คนที่เกาหลีตอนช่วงมกราอะไรอย่างเงี้ย
ไปสร้างบรรยากาศ
ไปสร้างน้องเมียงดงน้องกาโลสุเกลแต่บางทีนางก็อยากมีบางทีนางก็ไม่อยากมีก็แล้วแต่ชอบเลี้ยง baby อยากได้น้องเป็น boy หรือ girl คะ เอา boy หรือ girl เอาอะไรดีหรือไม่เอา ไม่เอา
ขำนะคะครอบครัวนี้นะคะน้องเมียงดง
แต่ก่อนหน้านี้เป่าเปาเคยตอบนะเป่าเปาเคยตอบว่าอยากได้น้องอยากได้
โอ้ค่ะ
girl
ค่ะแต่ก็เมียงดงนะคะไปเกาหลีอันยองเซโยไม่ได้ไปทำหน้าอีกนะ
หวังว่าจะได้
ปั๊มลูกนะคะ